ถ้าลืมรหัสผ่านจะทำยังไงสามารถดูได้อย่างไร โอเค วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการดูรหัสผ่าน Facebook โดย สาม วิธีกันครับผม โอเค ไปเริ่มกันเลยครับผม วิธีแรกเราสามารถเข้าผ่าน Gmail ครับผม ก็แตะไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนครับผม เช็คดูว่าเป็นบัญชีที่เราได้ผูกหรือว่าสมัครไว้กับ Gmail หรือเปล่า อย่างเช่นของผมบอกใช้ ไอ ที เป็น Gmail ที่ได้สมัครและผูกไว้กับบัญชี Gmail ครับผมก็ให้แตะไปที่จัดการบัญชี Google เมื่อแตะเข้ามาแล้วก็ให้เราเลื่อนไปด้านขวามือ แตะคำว่าความปลอดภัยครับผม เลื่อนลงข้างล่าง หาคำว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านก็แตะเข้าไปเลยครับผม แตะเข้ามาก็จะเห็นคำว่าการตรวจสอบรหัสผ่าน ซึ่งจะแสดงการบันทึกรหัสผ่านต่างๆ ไว้ตรงนี้นะครับผม อย่างเช่นของผมมี สอง รายการคือการบันทึกรหัสผ่าน Facebook กับ Google ต้องการดูรหัสผ่าน Facebook เราก็แตะคำว่า facebook dot com แตะเข้าไปครับผม หลังจากนั้นระบบก็จะให้เราทำการปลดล็อกหน้าจอ ใครตั้งรหัสหน้าจอไว้อย่างไงก็สามารถทำการปลดล็อกได้ครับผม จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้าการสแกนลายนิ้วมือ หรือว่าเป็นตัวเลขก็ทำการปลดล็อกได้ครับผม ก็จะเห็นเบอร์โทร Gmail รหัสผ่านที่ระบบได้ทำการบันทึกไว้ครับ เราต้องการดูรหัสผ่านก็แตะไปที่สัญลักษณ์รูปดวงตาครับผม วิธีที่สองเราสามารถดูผ่านการตั้งค่าหรือว่า Setting ที่มีในเครื่องเราครับผม ซึ่งผมจะเข้าผ่านทางลัดครับผม ก็ลูดจอลงมาครับผม แตะตรงนี้ ก็ให้เราเลื่อนลงข้างล่าง เลื่อนหาคำว่า Google ครับผม เมื่อพบแล้วก็แตะเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็แตะคำว่าจัดการบัญชี Google หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนหาคำว่าความปลอดภัยเหมือนเดิมครับผม แล้วให้เราเลื่อนลงข้างล่างเหมือนเดิม แตะคำว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน ก็จะเห็นระบบได้ทำการบันทึกรหัสผ่านของเราเหมือนเดิมครับผม ต้องการดูรหัสผ่าน Facebook ก็แตะเข้าไปครับผม ทำการปลดล็อกเหมือนเดิม ก็ให้เราแตะตรงที่สัญลักษณ์รูปดวงตา เพื่อดูรหัสผ่าน และวิธีที่สามเราสามารถดูได้จากแอป Chrome ครับผม ก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นให้เราทำการแตะตรงที่รูปโปรไฟล์ หรือว่า สาม จุดด้านบนได้เหมือนกันครับผม ผมขอแตะตรงที่ผมแตะ สาม จุดครับผม แตะคำว่าการตั้งค่าให้เราแตะตรงที่รูปโปรไฟล์ หรือว่าชื่อบัญชีของเราครับผม หลังจากนั้นก็ให้เราแตะคำว่าจัดการบัญชี Google เหมือนเดิมครับผม เลื่อนไปด้านขวามือ หาคำว่าความปลอดภัย ให้เราเลื่อนลงข้างล่างเหมือนเดิมครับ แตะคำว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน ต้องการดู Facebook ก็แตะคำว่า Facebook ครับผม ก็ทำการปลดล็อกหน้าจอเหมือนเดิม แตะสัญลักษณ์รูปดวงตาครับผม เพื่อดูรหัสผ่าน โอเค ก็เป็นการดูรหัสผ่านด้วย สาม วิธีครับผม แต่ถ้าใครทำตามวิธีเหล่านี้แล้วไม่พบรหัสผ่าน แสดงว่าเราไม่ได้ทำการล็อกอินบัญชี Gmail ไว้ หรือว่าไม่ได้เปิดบันทึกรหัสผ่านไว้ครับผม โอเค ผมขอแนะนำให้เราเปิดบันทึกรหัสผ่านเลยนะครับผม โดยแตะไปที่ตรงที่รูปฟันเฟืองด้านบนครับผม แตะเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้เราทำการเปิดหรือว่าโยกสวิตช์ไปด้านขวาที่บอกว่าเสนอให้บันทึกรหัสผ่านก็เปิดเลยครับผม ก็จะเป็นแถบสีน้ำเงิน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูรหัสผ่าน Facebook ด้วย สาม วิธี ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนและเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งถัดไปครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณมากครับ